สวัสดีนะคะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Tarot Abundance by Apinya ค่ะ เรียนเชิญเพื่อนๆนะคะ ถวายลมหายใจเพื่อเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา นะโมพุทธายานิพพานะปัจจโยโหตุนะคะ แผ่ความรักความเมตตาไปไม่มีประมาณ ไม่เลือกที่รักไม่มักที่ชังนะคะ ก็ นั่งสบายๆค่ะเพื่อนๆ หายใจสบายๆนะคะ ให้โปร่งโล่งเบาสบายนะ หายใจออกก็ผ่อนคลายค่ะ หายใจเข้า ก็รู้สบายๆนะคะ คลายคอบ่าไหล่ หน้าผากคลายลงค่ะ รู้เนื้อรู้สึกตัวทั่วพร้อมนะคะเพื่อนๆ จะอริยบทไหน ได้หมดนะคะ รู้สบายๆกันค่ะ สาธุไปกันค่ะ สาธุสาธุค่ะ ขออนุโมทนาบุญกับเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ขอให้มีความสุขในที่ทุกสถานและในกาลทุกเมื่อค่ะ วันนี้ขออนุญาตคารุครูบาอาจารย์เพื่อนๆด้วยนะคะ ขออนุญาตเปิดพลังงานจากไพ่ ยานาโลกค่ะ เบื้องบนมีสิ่งใดจะบอกผ่านไพ่ยานาโลกนี้ ขอ ให้บอก ถูกต้องตามความเป็นจริง เป็นประโยชน์กับเพื่อนมนุษย์ในการปัจจุบันและเบื้องหน้าด้วยค่ะ คลิปนี้เป็น random เป็น timeless นะคะ ก็อาจจะเกี่ยวถ้ามันเด้งไปหรือเพื่อนๆได้พบเจอ ก็คือน่าจะมีส่วนใดส่วนหนึ่งแหละนะ อาจจะไม่ใช่ทั้งหมด อาจจะไม่ใช่เลย แต่ว่าเป็นสิ่งที่เพื่อนๆอาจจะนำไปใช้ได้ในปัจจุบันและในอนาคตนะคะ ถ้าไม่เกี่ยวเลยเนี่ย มัน อ่า เราว่ามัน มันไกลไปหน่อยนะ ถ้าเด้งไปมันต้องเกี่ยวข้อง มันต้องเกี่ยวข้องนะ เพราะว่าเป็นคำอธิษฐานของการสร้างคลิปนี้ว่าขอให้ผู้ที่ได้รับประโยชน์นะคะ ได้ใช้ประโยชน์จริงๆ ในปัจจุบันและเบื้องหน้า อ้าว ช่วงนี้จะเป็นบรรยากาศดีๆเลยล่ะค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศ บรรยากาศที่ชิลสดใสสบายๆ นิ่งดูรู้ปล่อยไปนะ ก็คือ เปิดเจอบทสวดมนต์ค่ะ เป็นอานาปานสติก็เลยเอามาส่งถึงเพื่อนๆ สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงนี้เพื่อนๆเจออะไรเพื่อนๆแก้ แก้ไขได้ตรง ตรงจุดตรงตามวัตถุประสงค์ตรงตามเรื่องราวตรงตามสิ่งที่เกิดขึ้น เรียกว่าเป็นความชาญฉลาดของเพื่อนๆในการสร้างสรรค์ในการรังสรรค์วิธีคิดความคิด ได้ได้แยบยลได้เหมาะสมกับตัวเองเนาะเนี่ยสลับไปสลับมา สองเลยอ่ะ ก็เป็นพลังงาน ออกมาหมดก็หมด อ่ะ หมดละ หงายมาตามนี้ เป็นพลังงานที่บอกเลยว่าเป็น เป็นช่วงที่เพื่อนๆน่ะปฏิบัติได้ถูกถูกทางแล้วถูกทางแล้วก็คือ เนี่ยแหละรู้สบายๆนี่แหละรู้เห็นตามความเป็นจริงนี่แหละค่ะนะสิ่งใดเกิดขึ้นสิ่งนั้นย่อมดีเสมอความความเพียรพยายามเนี่ยเป็นผลแล้วในการปฏิบัติภาวนามาไม่ว่ากี่ภพชาติเนาะมีครุครูบาอาจารย์คอยคอยสนับสนุนคอยส่งพลังงานให้ด้วยแล้วก็เพื่อนๆ คืออยู่ที่ไหนก็สามารถ เพ่งพินิจออกเนี่ยอยู่ที่ไหนก็สามารถปฏิบัติภาวนาได้แล้วทำให้เกิดเกิดพลังในตนนะอย่าง อย่างคาดไม่ถึง ว้าว นี่ไงนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เพื่อนๆปฏิบัติไปอะค่ะนะเพื่อนๆเจอคู่ทรัพย์คู่บุญคู่บารมีเจอจะเป็นคู่จะเป็นครอบครัวหรือจะเป็นผู้ใดก็ตามค่ะนะที่ได้พบเจอคลิปนี้ค่ะเพื่อนๆเป็นผู้ที่ ถึงซึ่งทางโลกและทางธรรมโดยแท้แท้จริงเลยนะเป็นพลังงานที่บอกว่า ดีมากอะ่ะต้องต้องขอบพระคุณทุกๆพลังงานอันบริสุทธิ์นะคะที่เข้ามาขอบพระคุณจากใจค่ะนะถ้าคือเป็นพลังงานแรนดอมแล้วก็ไร้กาลเวลาเพราะฉะนั้นอะถ้า ถ้าไม่ไม่ได้รับพลังงานอนุญาตของครุครูบาอาจารย์ของเพื่อนๆน่ะไพ่ก็จะไม่ได้ออกมาแบบ แบบให้ ให้พลังงานบวกนี่บวกขั้นสุดเลยนะเนี่ย นี่บวกขั้นสุดนะคะเพื่อนก็ เป็นวันที่ดีค่ะนะขอให้วันหยุดวันนี้เป็นวันที่ดีของเพื่อนๆค่ะนะแล้วก็ได้พบเจอสิ่งดีๆบุญรักษาคุณพระคุ้มครองปกป้องคุ้มภัยโชคลาภมากมีบารมีพร้อมพรั่งให้ถึงซึ่งอริยทรัพย์ทั้งทางโลกและทางธรรมทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญสาธุสาธุค่ะยินดีนะคะ แล้วพบกันค่ะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะมีเพื่อนๆดูตั้ง สี่พัน กว่าแต่ว่ากดติดตามให้เราสองร้อยท่านอย่างไรก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะขอให้เพื่อนๆที่เหลือนะคะเมตตาเราด้วยค่ะขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ